ค่ะพี่ๆเพื่อนๆลูกดวงที่น่ารักทุกๆคนนะคะ วันนี้เราจะมาทำคลิปนะคะแรนดอมก่อนนอนคืนนี้ เขาฝากมาบอกคุณว่าอะไร คลิปนี้เป็นการอ่านไพ่โดยรวมนะคะ ซึ่งอาจจะตรงหรือไม่ตรงก็ได้นะคะ ดูไว้เป็นแนวทางนะคะ ถ้าคุณอยากให้ตรงมากขึ้นทักช่องคิวดูดวงส่วนตัวนะ มีโปรแบบแชทนะคะ แบบคอแบบแรนดอมอยู่นะคะ ส่วนใครจะร่วมสมทบทุนทำบุญนะคะ ไถ่ชีวิตโคกระบือนะ ทักทางไลน์ได้นะคะ เรามาเริ่มกันเลย ฝากกดติดตามนะคะ แล้วก็ใครสนใจสมัครสมาชิกนะ มี 50 บาท 80 บาท และ 100 บาท สมัครแล้วก็แคปหลักฐานไปดูดวงฟรีได้ทางไลน์นะ ฉันรู้สึกว่ามันไม่ยุติธรรมเลย กับฉันกับเธอหรือกับใครก็ตามตั้งแต่วันที่เราทะเลาะกัน ทำไมเราไม่คุยกันล่ะ ทำไมเราต้องนิ่งใส่กัน ทำไมเราต้องเงียบใส่กัน ความสัมพันธ์เราจะจบแบบนี้หรอ ทำไมเราไม่คุยกันให้ชัดเจนกว่านี้ ฉันน่ะอยากคุยกับเธอมากเลยนะ แต่เธอไม่เหมือนไม่ค่อยอยากคุยกับฉันเลย มันจะให้ฉันทำยังไงได้อะก็เธอไม่คุยอะ ฉันเนี่ยเฝ้ารอแล้วเฝ้ารออีก อยากจะคุยกับเธอ แต่ดูเหมือนเธอก็ไม่ค่อยได้สนใจฉันสักเท่าไหร่ ฉันควรทำยังไงดีอะ ให้เธอสนใจฉันมากกว่านี้ หรือฉันอยากเคลียร์ อยากอธิบาย อยากพูดความในใจ แต่เธอก็ไม่ฟัง เป็นเพราะอะไรหรอในความสัมพันธ์เนี้ย ทำไมเธอถึงไม่อยากคุยกับฉัน ฉันน่ะรักเธอมากเข้าใจไหม เธอไม่เข้าใจหรอ อย่าโกหกฉันเลย มีอะไรอ่ะควรจะเคลียร์กันสิ เราควรจะมาคุยกันแบบ ตรงไปตรงมา เราควรจะแบบว่า ป่านนี้เราจริงๆเราควรจะเคลียร์กันได้ละ กอดหน่อยได้ไหม ฉันน่ะอยากกอดเธอมากๆเลยนะ แต่ไม่รู้หรอกว่าเธออยากกอดฉันไหม มีฉันแล้วอ่ะ เธอจะยังมองหาใครอีก อยากเจอคนที่ดีกว่าหรอ ฉันก็เข้าใจแหละ ฉันอาจจะไม่ใช่คนที่ดีที่สุด แต่ทำไมเราไม่เคลียร์ใจกันก่อนล่ะ คนที่ไม่ดีคนนี้มันก็สามารถแก้ไขให้เป็นคนที่ดีกว่านี้ได้นะ ถ้าเราเคลียร์ใจกันเนี่ย ป่านนี้เราคงได้ออกเดทกันหวานชื่นไปละ แต่ตอนนี้ฉันรู้มันก็คงเป็นกรรมของฉันน่ะ ก่อนหน้านี้ก็ไม่ได้พยายามทำให้ความสัมพันธ์มันดีสักเท่าไหร่ พออยากจะทำให้ความสัมพันธ์มันดี เธอก็ไม่ให้โอกาสเนี่ย ก็ไม่รู้จะทำยังไงกับความสัมพันธ์หรือกับความรักครั้งนี้ดี ความจริงอ่ะเมื่อก่อนฉันก็คิดว่าความรักมันก็เหมือนเกมกีฬาแหละ มันก็เหมือนเป็นการแข่งขัน แต่ไม่เลย จริงๆอ่ะแข่งไปก็แพ้ แพ้เพราะอะไรรู้ปะ เพราะว่าเธอไม่เล่นเกมนี้แล้วไง เธอไม่เอาอะไรเลย เธอทิ้งไปเลย เธอไม่ฟังไม่สนใจ เนี่ยคือแพ้แบบแพ้ขาดลอยเลย เพราะฉะนั้นไม่แข่งแล้วอ่ะ อยากมีความรักที่หวานชื่น อยากไปออกเดทด้วยกัน นะ มีกันได้ไหม นี่คือข้อความก่อนนอนที่เขาฝากมาบอกคุณนะคะ ราศีสิงห์ ราศีมังกร ราศีตุล ขออีกหนึ่งใบ ราศีกรกฎค่ะ ประมาณนี้ ส่วนใครที่อยากรู้เรื่องราวเพิ่มเติมทักจองคิวดูดวงส่วนตัวได้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ใครอยากสนับสนุนช่องสามารถดูโฆษณานะคะ หรือกดคำว่าขอบคุณหรือ Super Thanks ใต้คลิปนะคะ อยู่ข้างๆแชร์ หรือใครอยากจะสมัครสมาชิกนะคะ ก็กดสมัครใต้คลิปได้เลย คืนนี้ฝันดีราตรีสวัสดิ์นะคะ บ๊ายบาย